สวัสดีครับทุกคน กูรำคาญแว่นกูละ กูรำคาญกูด้วย ผมจะบอกว่า ผมมาที่นี่ด้วยการนั่งรถบัส แต่รถทัวร์ รถโดยสาร ผมมาโดยรถ โอเคนะ กูไม่ได้นั่งเรือมา คือที่ผมจะบอกเพราะว่าปกติถ้ามันนั่งรถเนี่ย มันก็จะมี คือปกติก็จะนั่งรถที่มีสายชาร์จอยู่แล้ว เพราะผมเป็นคนที่ต้องใช้มือถือแบบบ่อย ใช่ แต่ครั้งเนี้ย นั่งไปสักพัก หาที่ชาร์จแบบเสียบชาร์จไม่เจอ ทำใจไว้แล้วว่าแบบ ไอ้เหี้ย กูต้องบริหารเก็บแบตเอาไว้พรุ่งนี้ ใช่ แล้วสุดท้ายก็เก็บไม่ได้ แบตก็หมดอยู่ดี จนไปเห็นที่ชาร์จในตอนเที่ยงคืน โง่ ผมโง่มาก ผมไม่ควรใส่แว่น